ไปไปตามพี่เจมาเลย
เออโทรหาเจไหม
พี่โยกดเลยพี่โยขอเล่นเลยงั้น
ตามเจตามเจไปหน่อย
ทุกทีทุกที
ว่า
เจเขาตีมาตอนแรก
ผมเล่นอเวนเจอร์แล้ว
เป็นไง
ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเดินเรื่องมันเป็นเส้นตรง
เจ
เดียนลุกเลย
แรงมา
ทำไมคุณต้องชวนผมตอนนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ขาดงานบอกไป
คุณคุณขาดคนใช่ไหม
ใช่ขาดคนขาดคนนึงเนี่ย
แต่คุณนึงคุณคุณหาห้องไม่เจอใช่หรือไม่
ไอ้มันจะให้ครบทีมไง
จะมีใครบ้าง
มีไอพีคมีพี่ใครวะ
พี่ยังอ่ะ
มีพี่มีพี่มีบัสแล้วก็มีไอ้ตั้น
ไม่นะแต่มันต้องเป็นฉัน
เอาก็ให้มันครบไง
ใครอะพี่โบ๊ทเหรอ
มันไม่มีคนเล่นเลย
รอรอ
บัวก็ไม่อยู่บัวมันตอบ
ที่ต่อใครลุงพี
กูเลยเจ มาเร็ว
ทำไมคุณต้องเป็นผม
<laughs>
อยากเล่นอามารูอะ
เอ้ยก็ให้แรงมันเปิดไงแรงจะเปิดแล้ว
ใครจะเปิดล่ะ
กูไง
ผมด้วยผมมีสองตานะ
พี่จาพี่ปิด
ไม่มันมันมีมันมีคนหนึ่งจะเปิดด้วย เออมึงมาช่วยเลยดิ
ใครอะ
ใครแรงจะเปิดคนหนึ่งอ่ะ
ผมผมผม
ไอ้ตั้นตั้นแรงจะเปิดคนหนึ่ง
ผมก็เลยจะเปิดเหมือนกันห้าตา
เออมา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 
ให้ผมช่วยไหมแต่มือผมไม่ขึ้นนะ
อ่าหยุดกัน
อยู่กันอยู่กันอยู่กัน
เดี๋ยวเจมา
ได้ตัวแบกแล้วได้ตัวแบกแล้วได้ตัวแบกตื่น
เออทันไหมวะไอ้เหี้ยกูตัดผมบ่ายนัดนัดเข้าบ่ายโมงครึ่งนะ
บอกไปรอก่อน
เกมใบเปล่าศูนย์สี่
ฮะสี่ศูนย์สิ
คนเป็นล้าน
มันทันไหมวะไม่เลยนะ